สวัสดีครับผม TC Channel นะครับผม ขณะนี้นะครับ เวลาประมาณ ตี 5:20 นาทีนะครับผม บริเวณถนนสุขเกษมนะครับสามแยก ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ของจังหวัดสกลนครนะครับพายุยางิมาแล้วนะครับผม นี่ขนาดแค่เป็นหางมันนะครับผมโอ้โห ครับ ดูกันว่าตกแรงขนาดไหนนะ ส่องดูนะส่องดูฝนนะครับผม หอนาฬิกานะครับมองไม่เห็นแทบจะไม่เห็นเลยนะครับผมโอ้โห ฝนตกแรงนะครับผมแรงมากนะ พายุยางินะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมเดินไปดูที่บริเวณ ถนน รัฐพัฒนานะครับ แยกจากสามแยก ธนาคารกรุงศรีไปนะครับผมก็จะเป็น แยก ถนนรัฐ พัฒนานะครับผม ซึ่งเป็นถนนที่ต่ำมากในสกลนครนะ กล้องอาจจะโดนน้ำนะครับผม ภาพเบอร์นี่ไม่ใช่อะไรนะกล้องโดนน้ำนะ หาร่มก่อนนะครับผม หาจุดที่ บริเวณถนน รัฐพัฒนานะครับ ฝนตก แรงมากเลยนะ ตอนนี้เวลาประมาณสักตี 5:20 กว่า20 กว่านาทีนะครับผม อย่างนี้มาแล้วนะ นี่แค่ปลายนะครับปลายหางของยางินะครับผม ตอนนี้ได้ข่าวว่า เคลื่อนตัวไปยัง เวียดนามนะครับผม ส่วนหางก็อาจจะโดนลาวบ้างโดน ไทยบ้างเนาะ ภาคเหนือตอนบนก็จะ โดนบางส่วน ภาคเหนือตอนบนนะ โดนบ้างโดนนะครับผมภาคเหนือตอนบน แล้วก็ ภาคเหนือทั้งภาคนะครับผมแล้วก็จะเป็น อีสานตอนบนนะ ก็จะเจอกับ ช่วงหางของ พายุยางินะครับผม โอ้ตกแป๊บเดียวนะ แต่ว่าแรงมากนะครับผม ความแรง อ๋อถนนสุขเกษมนะครับผม โอ้ยมวลของน้ำไหลมาจากบนเนินศูนย์ราชการสกลนครครับผม โอ้โห ดูครับดูครับดูน้ำนะครับผม โอ้โห ไหลมาไวมากเลย นะ ไหลมาไวมาก นะ อีกจุดหนึ่งอยากให้ดูนะ น้ำผุดขึ้นมาเลยนะ โอ้โห ดำเมี่ยมเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โห นะ ระมัดระวังกันนะครับผม ใครที่บ้านอยู่ในที่ลุ่มนะครับผมที่ต่ำนะครับผม ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันได้นะเนื่องจากว่า กระแสของน้ำค่อนข้างที่จะ มาไวมากเลยนะ โอเคนะครับ นี่ก็ถ่ายอยู่ที่ ถนนสุขเกษมนะครับผม บริเวณแถวหน้าบ้านแอดต่อนั่นเองนะ นู่นไปถึงสามแยกธนาคารกรุงศรีนะครับผม ต่อไม่กล้าถ่ายนานนะเนื่องจากว่า ฟ้าร้องด้วยนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม